เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมให้ .io กันนะครับ ไม่รู้จะเนียนขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยว อันนี้เขาเริ่มเกมไปแล้วนะครับ ต้องรออีกนานเลยนะครับ <sighs> ไม่รู้จะ นานขนาดไหน โอ้โห ไอ้นี่เนียนไปเนียนเกินไปเปล่า ป้ายอะไรมาอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมเป็นคน ไร้ค่า โอ้โห ไม่ต้องเป็นคนไร้ค่าแล้วแหละ ถังขยะ ไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้ เพิ่งอัดคลิปใหม่ๆ เพิ่งทำ channel ใหม่นะครับ จะไปไหนดีวะ เหลืออีก2 นาที รออีกนิดนึง แป๊บนึง โอ้โหเฮีย อย่างนี้เนียนมากเลยนะครับ ต้องหาคนเนียนๆ ไก่ย่างคนเดิมเพิ่มเติมคือปิ้งย่าง ใครเป็นอะไร โอ้โห ต้นไม้ เนียนจังเนาะ ผมอยากให้พี่เจมมาเล่นมากไหม แต่พี่แกก็ไม่มาเล่นให้ผมเห็นสักครั้งเดียว ใครทักมาไป ไม่ต้องมายุ่ง หยุด เนียนเนียนกันหน่อย โอ้ย จะส่งอะไรมานักหนาวะ รำคาญ เจ็บเข่าด้วย ได้ยินกันไหมเนี่ย เหลือ45 นาทีวินาที ตีแหลกแจกมันครับ เอาแล้วครับ ป้ายอยู่ไหน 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 โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือกี่คน เหลือกี่คน โอ้ เหลือ3 คนใช่ไหม ว่าแล้ว โอ้โห ไอ้สามสาม ไก่ย่างคนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึงผมเขียนกัน ไก่ เอ้ย ลืม ช่างแม่งเถอะเขียนไม่ถูก ดันเจียนนะครับ เอาแล้ว คนหา โอ้เฮีย ทำไมกูถึงลำบากขนาดนี้เอ้ยไม่ใช่ทำไมกูถึงมาเป็นไอ้หานี้ด้วยวะ เปลี่ยนโอ้โหลงศพยิ่ง สัตว์เอ้ย เอาแบบเนียนๆนะครับทีนี้ผมจะเล่นแบบเนียนๆให้ดู เนียนไหมเปล่าวะเนียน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  เนียนเนียนหน่อยพี่ เดี๋ยวไอ้เจ้าเฮ้ยเนียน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  เนียนครับเนียน ไม่จะขายสามไม้ ก็ได้ เอาสามไม้ <laughs> เขาเขียนโอ้เอ็นี่ก็ส่งมาเอาสามไม้ก็ได้ ไม้ก็ได้ เอาสามไม้ก็ได้ อ้าว โอ้โห ตอนนี้ผมคิดคำพูดไม่ออกแล้วไม่รู้จะพูดอะไร กูมีฮี่ ไม่ได้ขาย10 ไม้ตกลงจะขายกี่ไม้กันแน่วะ กูสั่ง1 ไม้มึงบอกว่า3 ไม้กูสั่ง3 ไม้มึงก็บอกว่า10 ไม้สัตว์ กูเอา ดูที่มันจะไม่ขายมันจะขายอีกกี่ไม้ เอามา5 ล้านก่อนเดี๋ยวขายกัน โอ้โหเฮีย โอ้โหเฮีย จะมากเกินไปแล้วนะ ส่วนคนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามและกด อะไรวะ กด กูคิดไม่ออกว่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบอกยังวะบอกแล้วล่ะ กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ แค่นี้แหละ ยังไม่ไปนะแต่เล่นต่อบอกล่วงหน้าไว้ก่อน ติดตามผมให้เยอะๆผมจะได้มีกำลังใจในการเล่น ลงคลิปอีก พูดผิดทุกทีเลยกูเป็นอะไรไม่รู้วันนี้ เมาวันนี้เมา กินส้มตำ ถ้า ครบ10 ซับตะไคร้ จะให้ผมทำอะไรก็ได้บอกคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่โหดเกินไป แต่อย่าโหดนะครับผมกลัว แม่ผมมาแม่ผมมา ผมกลัวแม่ผมกวน แม่ผมชอบพูดเสียงดัง ทำอย่างนี้เพื่ออะไรวะ บอกกันด้วยบอกทำไม เย้ชนะแต่ก็ถูกจับก่อนเพื่อน ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เดี๋ยวเน็ตจะหลุดเน็ตจะหลุดเน็ตจะหลุด โอ้ไม่เป็นไร กำลังจะเดินออกไปข้างนอกอยู่พอดี พื้นที่รกร้าง ค้นหา โอ้ย แป๊บนึง อัดคลิปอยู่ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเหี้ยไปแล้วไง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 ไอ้เหี้ย เหี้ย ก็ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ เด็กใหม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเนียนเนียน เนียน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 เออเนียนอย่างนี้สิวะ แทนที่จะมาอยู่ห้องนี้โอ้โห ประมาณ10ไม่เอาดีกว่า ประมาณอีก10นาทีพอถึง10นาทีผมก็จบคลิปนะครับ ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เน็ตหลุด จะส่งมาเลยก็ไม่รู้ใคร อ้าว เน็ตจะหลุดอีกแล้ว ว่าแล้วไง เน็ตโคตรกากเลยครับ ตำบักหุ่ง หาเอา ไหนมีใครเนี่ย ใคร โอ้โห คุณครับ ทำไมคุณถึงเนียนขนาดนี้ครับ ก็ไม่รู้สิน้อง แค่ เนียนนิดนึง ไปเลยนะครับ เอาลุงจะไปไหน ลุงชื่ออะไร อ๋อ ลุงชื่อโซฟาละหลาน โอ้โห ทีมตามหา จัดเต็ม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดเลย มีสังกะสีอยู่สี่ ท่อเสียงสองฟอง มีมอไซค์สองตึก โอเค รถหนึ่งคัน หลังนี้ไม่มีอะไร บนหลังคาก็ไม่มี อันนี้ไม่มี บันไดตรงนี้ ท่อ อันนี้ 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 เดี๋ยว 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 หลังนี้สอง อย่าเนียนกันนะ ถ้าพี่ได้เป็นคนหารุ่นน้องจะเสียใจ ไอ้หำ ได้ อ้าว เฮ้ย ทำไมมันลอยได้ สัตว์ เห็นแวบๆ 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 นั่นไง ไอ้เหี้ย มันจะเนียนไปถึงไหน จะเนียน จะเนียนไปถึงไหน จะเนียน โอ้ย เหี้ย โอ้โห เอาเรื่องของมันครับ อ้าว รู้ทันชิบหายไวสัตว์ ไม่ ไอ้เหี้ย มา ตายสอง ไอ้สอง อย่ามาแหย่กับพี่นะสอง ไอ้สองที่รู้ทาง มาแล้วครับ มันไม่น่าจะมาอยู่ตรง ไม่เอา ไม่กล้าเสี่ยง สีแดง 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 ไม่เนียนแน่น้อง ไม่เนียนแน่น้อง ไหนกันวะ ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนมากเลยครับ มันก็ไม่เนียนนะน้อง มันก็ไม่เนียน เอา เอา กูว่าแล้ว เอา ว่าแล้วเอา อย่างนี้ต้องสละชีวิตเพื่อชาติใช่ไหมเนี่ย น่าจะไม่ ว่าแล้วไง
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ แค่นี้นะครับ บาย